สวัสดีครับผมทิมอ่างฮะ วันนี้ผมมาอยู่ที่หน้าโรงเจ สมาคมสว่างกตัญญูจันทบุรีนะครับผมโรงเจเม่งหงี่เจตั๊ว วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมา หาของกินหาของเจกินครับผม ไปดูว่ามีอะไรขายบ้างครับไปเลยครับ เนี่ย อันนี้น้ำผลไม้สด อะไรกินดีวะขนม ไข่เต่า ไข่เต่าอันนี้ขนมครกขนมครก อะไรวะเนี่ย พอลองชี้ เยอะหลอดทางเครื่อง
ร้านเด็ดร้านแนะนำ
อันนี้ตีไทยเลย อันนี้ร้านประจำผมเลยนี่ ตีชายทะเล อาหารตามสั่งครับ ดูหางก็ดูเดี๋ยวดูก่อนมาเดี๋ยว
วันนี้โดนหลาไปแล้วอ่ะ
มาค่อยมาดู
มันพัดยังเป็นหลักเรือเราแล้วอ่ะ สามพันเองอ่ะ
กินอะไรหนุ่มกินอะไร ไปเดินดูก่อน เดินดูไปเลย อันนี้ร้านขนมนะครับ อันนี้ร้านขนมหวาน ร้านน้ำพริกร้านน้ำพริก อันนี้ลูกชิ้นเจนะครับ เรียบป๊อปคอร์น อันนี้โรตีสายไหมเอานี่ไหมเอานี่ป่ะพี่เอาด้วย ขายยังไงครับ
ชุดใหญ่50จ้า
เอาชุดใหญ่ เอา เพิ่มแป้ง
เป็น60ค่ะ
ครับ ขนม เช่ อ่ะต่อ อันนี้ร้านน้ำพริกครับผม น้ำพริก เจ คนเพียบ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ5 โมงแล้ว คนเลิกงานมา คนกำลังเลิกงาน อันนี้ร้านข้าวต้ม อันนี้ขนมเบื้องครับ อันนี้ร้านน้ำ อันนี้เการัดเการัด เการัด อันนี้กล้วยอบเนย นุ่มกินเลยเลยพี่เลี้ยง
ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวดูอ่ะ
ดูก่อนมันมีเค้กขาวอ่ะ
ดูไว้เลยดูไว้เลย อันนี้ แล้วก็เชื่อมแล้วก็เชื่อม ครับซาลาเปาทอด
มีเค้กขาว
เอาดูฝั่งนู้นอีกฝั่งป่ะ
เราไม่เคยไปดูอ่ะ
ฮะไปดูป่ะเอาดูนู้น อันนี้อะไรเอ่ย
บ้าบิน
บ้าบินเจ โอเค
หากับข้าวดีกว่า
หาข้าวกินข้าวอ่ะ
หากับข้าวกินข้าวอันนี้เมนูทานเล่นอันนี้เมนูทานเล่น
เดี๋ยว อันนี้เมนูทานเล่น แต่ย่างเจก็มีนะครับ
เมนูรองท้อง ส้มตำ
มีส้มตำ
นี่ไข่เต่าเราเจ้าประจำอร่อย
นี่ไข่เต่าไข่เต่า
ร้านสามพี่น้อง
อันนี้ร้าน ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับผม อันนี้อาหารเจ
ตามถ่ายชีวิต
อาหารเจ <laughs> อันนี้ผลไม้นุ่มเดินช้านี้ โอ้ เดินช้าหน่อยเดินช้าหน่อย นี่ครับ น่าอยู่ตรงนั้นเลย ซาลาเปานะครับ อันนี้คนเพียบเลย อันนี้ไข่เต่า อันนี้กับข้าวกับข้าว นะครับเจน่ากินทุกอย่างเลยวันนี้
หวานไหมจ๊ะกี่ถุงจ๊ะ
ตรงนี้ครับ
30 บาทจ้า
อันนี้ร้านกินประจำนะร้านบ้านเจ นี่ ไม่ขายสวยหน่อย ถุงกี่บาทน่ะ
30ค่ะ
30 บาท
นี่ค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค
มาแล้วหมูหวาน
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับ อันนี้ข้าวอบเผือก นี่ คนเพียบครับ
ไปแล้วใครจะขายของ มาถ่ายรูปมาถ่ายกับพี่เขาเลย
เหลือจะที่หนึ่ง
นี่
ร้านประจำ
ร้าน ประจำผมเลยนี่ เจนตาโฟเจอเป็ด เจนะครับผม ปิดยันตีหนึ่ง มากินได้
เปิด24
อันนี้ร้านพันเพชรโตจีน ไปโน่นไปโน่น
อะไรก็
เอาวะนี่
กินขนมล่ะ
ที่ขนมหวาน
อันนี้ร้าน
เลย
อันนี้ร้านผักทอดเจนะครับ
นะครับ บุฟเฟ่เจ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่โชคดีของพี่น้องชาวจันทบุรี
20-30 บาท
ได้มีโอกาสเปิด โรงทาน
มีเห็ด
เกือบจะไม่ได้เปิดแล้วปีนี้
เอา
นะแล้วก็ได้ขอบคุณกับสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขนะท่านได้เปิดเว้นระยะห่าง
บาร์บีคิว กับสไปซี่ปนกันไปเลย
ให้กับทุกครั้งที่เขามาทานเจ นะ ครับก็ขอขอบพระคุณนะคณะกรรมการจากเจ้าที่ตลาดล่างนะ
เขาถ่ายนะครับเขาถ่ายหน่อย
วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับวันนี้แล้วครับเรามาบริการสำหรับ
ถ่ายตอนขยับ
ท่านนะครับ ได้รับ ข้าวกับอาหารให้กับเจ๊ทุกท่านได้ทาน กันนะครับ หลีกเลี่ยงการสัมผัสให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ก็จะทำให้
อันนี้ใส่ผงสไปซี่กับบาร์บีคิวนะฮะ
การของเจ้าที่ ตลาดล่างนะครับ
มา
และที่รีบมานะนะครับการของเจ้าที่ตลาดล่างก็จะได้ มาบริการ ให้กับทุกท่านได้ทาน สำหรับวันนี้ปีนี้เราก็ไม่มีวิธีการนะครับ สำหรับชีวิตท่านใดที่เดินทางมาถึงนะก็ขอเรียนเชิญนะฮะ
ร้านผลไม้
อ้าวทานผลไม้
บุฟเฟ่เจ
พลาดได้ยังไงเนี่ย
ตอนนี้ชั้นสองเราก็เปิดแล้ว ข้างล่างเรายังไม่เปิด
ผลไม้พลาดได้ไงวะเนี่ย
เข้าโรงทานเข้าที่จะตัวนะกรุณาเอามาปิดปากปิดจมูกด้วยนะครับ
เราจะทำบุญไม่ได้เตรียมผลไม้มาแวะ
อันนี้ร้านเจ๊หนึ่งฮะ
หลีกเลี่ยงการสัมผัสให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
อยู่ประตูทางเข้าเลย เจ๊หนึ่งสวัสดีครับ
นะ
สวัสดีครับ
ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง
อันนี้ถ้
สำหรับ ทุกท่าน ที่ความร่วมมือมาเป็นอย่างดีนะครับ
าใครไม่เตรียมผลไม้มาเนี่ยมาหาเจ๊หนึ่งได้เลยเจ๊หนึ่งมีทุกอย่าง
วันนี้เจ้าภาพ
นี่มี
ผลไม้ไหว้เจ้า
อาหารเราก็ไม่มีนะ
ผลไม้ไหว้เจ้าเนี่ย
เราก็
มีแอปเปิ้ล
มีหมูหวานจากทางโรงครัว
อันนี้ อะไรทับทิม
ทับทิมลูกพลับลูกส้ม
ลูกครับ ลูกส้ม แล้วขายไงเนี่ยขายไง
สาลี่ มี10 บาทมี20มีถูกถูก
แล้วแต่
แล้วแต่เขา
สั่ง แล้วแต่ของอ๋อ
ของมาถูกมาแพง
อันนี้มาได้เลยอยู่ตรงซุ้มประตูเลย
ขายถูกถูก10 บาทก็20จ้า
<laughs> ครับผม มาอุดหนุนนะครับผม
มีกล้วยฉาบด้วยนะ
นี่ก็ชาบ แถมน้ำต่างหากนี่
สแกนมือ
น้ำเนี่ย
เจ
เย็นมา ร้านหัวเฮ้ยทำไมมันขึ้นไงว่ามันขึ้นสูงขึ้นสีก็ เครื่อง
ได้แล้ว
กี่บาทครับผม60 บาท
ของขาวล้างมือ ไปได้
60 บาทนะครับ
ไปโรงพยาบาล
ไม่ได้
ไปโรงพยาบาลเลย
ไปโรงพยาบาล
ทำไมไม่ได้ ตายแล้วมั้ง
เหมือนไอ้หนุ่มเอาร้อยหนุ่มรถในสี่ทีน่ะเหมือนกัน
เนาะ
ไม่ได้ เราเอารถเนี่ยไอ้หนมน่ะ
ครับ
มันรอดนะ
ก็
ครับ
ออกนะฮะอาหารนะก็หรือนะ
ฝากด้วยฮะนี่ ข้าวมันเจ
ครับทุกครั้งนะฮะผู้โดยสาร